เคยคิดไหมว่าทำไมณวันนี้ เราจึงมาร่ำเรียนที่นเรศวร หรือ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2558 นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูระบบการรับสมัครของโควต้ามนฮะขั้นแรกให้ไปที่ www.admission.nu.ac.th นะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ให้เราไปกดที่สมัครเข้าศึกษาต่อฮะ เป็นบัณฑิตศึกษา ไม่ใช่ เดี๋ยวคัดก่อนนะ เราไปที่ปริญญาตรี แล้วก็คลิกคำว่าลงทะเบียนฮะ แล้วก็ สมัครผ่านระบบตรงนี้นะฮะแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชน ของตัวเองไปนะฮะแล้วกดตกลงแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยครับผม ส่วนเอกสารที่ต้องนำมาให้คุณครูวิชัยนะครับก็จะมีนี่ฮะจะเป็นใบสมัครนะฮะอันที่หนึ่ง แล้วก็จะเป็น ใบปพ.1นะฮะ5ภาคเรียนนะครับผม สุดท้ายก็เป็นสำเนาบัตรประชาชนฮะเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนใครที่ข้อมูลมีปัญหาอย่างเช่นคนนี้นะฮะผมพศ ปีเกิดเขาจะผิดใช่ไหมฮะ ก็ให้ แก้ข้อมูลแบบนี้นะตามนี้ฮะ โดย เราต้องบอก เลขบัตรประชาชนตัวเองบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ปัญหาที่พบฮะมาที่ is@nu.ac.th หรือโทร 055 961 540 ถึง 6 ได้เลยครับผม ก็ ส่งภายในวันที่ 20 สมัครได้ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับผมสมัครได้ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับผม ยังไงก็นสขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนม.6 ทุกคนด้วยนะครับผม สู้ๆ
ขอเป็นข้าเบื้องยุคน ตราบชีพนี้สิ้น เพื่อเพียงกลับ มาเกิดถิ่น แผ่นดินเดิม